สถานีตำรวจภูธรเพนียด วัดสระสองตอน ขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรเพนียดหลังเก่า ทำพิธีทอดถวาย ณ วัดสระสองตอน ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที และพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล เหรียญหลวงปู่ไทย สัญญโต ด้านหลังเหรียญตราโล่ตำรวจ รุ่นรวยเลื่อนยศ โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ประธานในพิธี พันตำรวจเอกทัชวัฒน์ สายโยธา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเพนียด ประธานดำเนินการจัดงาน พระเกจิเถราจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิต ปลุกเสกเหรียญรุ่นรวยเลื่อนยศ หลวงปู่ไทย สัญญโต เช่น หลวงพ่อทองสุข วิสุทธสีโล วัดบ้านไร่ นครราชสีมา หลวงพ่อโรย อัคคสาโร วัดมาบตาพุด จังหวัดระยอง หลวงปู่อุดมทรัพย์ สิริคุตโต วัดเวฬุวันธรรมธาราม หลวงปู่ไทย สัญญโต หลวงพ่อประสิทธิ์ พฤทธราชา พระครูปลัดมนัชยธรรมโม ร่วมสั่งจองวัตถุมงคล และร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่สถานีตำรวจภูธรเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี หรือจะร่วมบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี กต. จุด ตร. จุด เพื่อพัฒนาสถานีตำรวจภูธรเพนียด เลขที่บัญชี 114 072 5602 114 072 5602 และท่านสามารถโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สถานีตำรวจภูธรเพนียด โทร 091 784 4083 10 ตำรวจโทสราวุธ พลอยกระจ่าง หรือที่พระครูปลัดมนัสชยธรรมโม 8 997 8999 และ 085 997 3999 อย่าลืม อย่าพลาด วันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 ที่จะถึงนี้ มารับบุญรับพรจากพระเกจิเถราจารย์ชื่อดัง ณ วัดสระสองตอน ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี